สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะโค้ชสายป่านจะพามาดูเบื้องหลังการทำงานของป่านเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ป่านมาอัด Clip Content ค่ะ อัด Clip Content ใน part ของความรู้ด้านสุขภาพ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายแบบง่ายๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ติดตามชมนะคะ ตอนนี้กำลังจะอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวติดตามเลย ตอนนี้นะคะก็ยังจัดแสงไม่เสร็จสักทีนะคะ test แล้ว test อีกนะคะ กินน้ำจนจะหมดขวดแล้วอ่ะ
โอเคพูดเรื่อยๆพี่เอาเรื่อยๆครับเป็นเสียงก่อน
ปกติก็คือ ไม่เคยเซต ทีมงานใหม่นะคะทีมงานใหม่ วันนี้นะคะก็ปิดท้ายคลิปด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้านะคะทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 เลยทุกคนอัด Clip Content สาระดีๆด้านสุขภาพและออกกำลังกายฟิตหุ่นนะคะ มาให้แฟนเพจโดยเฉพาะเลย อย่าลืมติดตามชมผลงานของป่านนะคะ Saiparn Healthy Maker สุขภาพดีสร้างได้ วันนี้ป่านไปแล้ว สวัสดีค่ะ